หันไปแล้วก็ เฮ้ย มันมีผักอบกรอบแบรนด์ของออสเตรเลีย เราเริ่มที่บีทรูทก่อนละกัน เดี๋ยวฟังดูนะ ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ไม่ได้กลับมาเจอกันนานมากเลย คือแบบว่ามันล็อกดาวน์นานเกินแล้วมอก็แบบว่ามันมีปัญหารุมเร้ามากเลย เลยไม่ได้กลับมาอัดคลิป แต่ว่าวันเนี้ยคือดีใจมาก ดีใจแบบดีใจกระโดดเลย เนื่องจากว่าตอนนี้มันมีกระแสว่าที่ไทยกำลังฮิตกันเรื่องผักอบกรอบใช่ไหม แล้วเราก็คืออยากกินมาก แบบตอนแรกมอพยายามจะเท็กซ์หาแม่เพื่อให้แม่น่ะส่งผักอบกรอบเข้ามาให้ที่ออสเตรเลีย แต่ทีเนี้ยไหนจะค่าชิปปิ้งค่าขนส่งเนี่ย แล้วไหนถ้าเกิดผักอบกรอบบางอันไม่มีแบรนด์มาเป็นแบบถุงเพียวๆ ก็จะต้องให้ทางบริษัทชิปปิ้งทำแบบตีแบรนด์แบบวันเดือนปีที่ผลิตเพื่อที่มันจะได้ผ่านมาทางออสเตรเลียได้ เพราะว่าถ้ามันไม่มีแบบว่าวันเดือนปีที่ผลิตหรือวันหมดอายุอะไรแบบนี้มันจะเข้ามาไม่ได้เนาะทีนี้เสร็จเราก็แบบโอ้ยอยากกินอะอยากลองแบบของกระแสเนาะอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นยังไง เมื่อกี้ไปเดินซูเปอร์เป็นซูเปอร์ของออสเตรเลีย เดชะบุญคือตาน่ะมันก็แบบว่าหันไปแล้วก็เฮ้ย มันมีผักอบกรอบแบรนด์ของออสเตรเลีย นี่ มาด้วยกัน2สูตรเลยทุกคน ก็จะเป็นยี่ห้อ Veggie Crisp ย่อมาจาก Crispy เนาะที่แปลว่าอบกรอบ อันนี้ก็จะเป็นรส Original เป็นรสดั้งเดิม ส่วนสีแดงนี้จะเป็น Hot and Spicy เราอ่ะมันสายแบบร้อนแรงอยู่แล้ว เราก็ต้องเอาวันนี้ แต่คืออยากลองให้รู้ทั้งสองอัน เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ส่วนประกอบมันมีผักกี่ชนิด แล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง ก็คือมันจะมีผัก มันจะมี 90 กรัมนะทุกคน ราคา 5 เหรียญ 5 เหรียญตอนนี้ก็คูณประมาณ 24 บาทต่อ 1 เหรียญ ก็เอาไปคูณ 24 ก็ประมาณ 124 อ่ะ 124 บาทไทย ห่อเท่านี้นะ 90 กรัม ทีนี้เราก็มาดูกันว่ามันมีผักอะไรบ้างตรงนี้นะ เขาจะมีบอกมาเลยโดยละเอียด ก็จะมีมันสีเหลือง green radish เป็น radish สีเขียวอะแล้วก็ beetroot แล้วก็มีเห็ดชิตาเกะด้วย บรอกโคลีถั่วฝักยาวเนาะ เป็น green beans โอเค หน้าตามันเป็นแบบนี้เลยทุกคน แต่สิ่งสำคัญที่เราชอบตรงนี้ก็คือพวก Product ที่เป็นแบบของออสเตรเลียอะไรแบบนี้ ต้องบอกก่อนว่าเขาจะเขียนละเอียดมากเลยว่าฉันอะ made in Australian นะ แต่ว่ามันจะมีของบางอย่างอะที่ฉัน import มา แล้วก็ local ingredients อะ import มาจากสิงคโปร์ ก็คือไม่รู้ว่าเป็นผักหรือว่าเป็น ingredients ที่เขาใส่ลงไปเนี่ย ที่ import จากประเทศสิงคโปร์นะทุกคน แล้วก็ชอบตรงนี้ก็คือ ไม่ใส่ผงชูรส no MSG ไม่มีผงชูรสนะ แล้วก็ไม่มี GMO ด้วย GMO หมายถึงอะไร เราก็ได้ทำการ research เมื่อกี้ GMO เนี่ยก็คือเป็นสารเคมีที่ใส่เข้าไปในผักผลไม้เพื่อให้เจริญเติบโตเร็วขึ้น เพื่อประหยัดเงินในการแบบว่าใช้ปุ๋ย แต่ว่าสารเคมีก็จะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกาย อันนี้ก็คือ safe เลย เพราะไม่มี GMO and no MSG Oh my gosh โอเค ตื่นเต้นเนาะ เรามาเริ่มแกะดูกันดีกว่าว่า ข้างในหน้าตามันจะเป็นอย่างไรอุ๊ยตื่นเต้น โอเค กลิ่นก็เหมือนของทอดนะทุกคน นี่ เดี๋ยวหมอจะเทออกมาไม่เยอะนะ อู้ไม่เยอะคือเกือบหมด อ่ะ เทไปเลย นี่นะทุกคน เราจะให้ดู เดี๋ยวหมอจะยกลงมาก่อน ก็คือหมดทั้งห่อเนี่ย 90 กรัมก็มีอยู่ประมาณเท่านี้เนาะ เฮ้ย น่ากินอ่ะ ดมกลิ่นก่อน กลิ่นก็โอเคนะทุกคน เขาไม่ได้โฆษณานะ แต่คือแบบว่าชอบมากไงจนต้องรีวิว ขอทานเป็นรส hot and spicy ก่อนละกัน โอเค เราเริ่มจากอะไรกันดีนะ คืออยากให้กล้องมันแบบว่ากดลงอ่ะ แต่ว่าไม่มีขาตั้งอ่ะประเด็น เดี๋ยวจะแหกกันทั้งหมดเนาะ เราเริ่มที่บีทรูทก่อนละกัน เดี๋ยวฟังดูนะ มันอร่อยนะ หวาน คือในสมองอะคิดว่าจะต้องแบบอย่างน้อยเผ็ดอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น feel แบบ เหมือนปาปริก้าบ้านเราอะเหมือนมันเป็นผงปาปริก้าแล้วมันก็มีความหวานอะ แต่ความกรอบให้เลยนะ ไม่กรอบเวอร์เกิน เดี๋ยวต่อไปเรามากินนี่ดีกว่า Green Radish จะบอกว่าไงดีอะรสชาติมันคือเหมือนกันเลย เพราะว่ามันมีแบบ ingredient ที่มันเป็นผงปรุงรสอะผสมเข้ามาเนาะ เหมือนเคี้ยวพวกขนมอบกรอบที่เป็นรสชาติเดียวกันอะแต่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่กรอบจนเกินไป มันไม่แบบทำให้เราเจ็บฟันเจ็บเหงือกเข้าใจปะ อร่อยหวาน หวานหวานเค็มอ่อนๆ แต่อร่อย นี่คือข้อดีของการที่เขาไม่ใช้พวกผงชูรส นะ ในความรู้สึกเรา เมื่อกี้กินที่เป็น yellow sweet potato ไปเป็นมันหวานสีเหลือง จะมีความแน่นมากกว่าผักก่อนหน้านี้ ให้ความรู้สึกเหมือนเคี้ยวเล อร่อย อร่อยเลย เรากินไป3อย่างแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกันที่ mushroom ดีกว่า เห็ดชิตาเกะ เขาเขียนอย่างนั้นนะ อร่อย อร่อยมาก เห็ดชิตาเกะอร่อยมาก อร่อยมาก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  แล้วข้างในก็คือแบบ ยังเป็นเห็ด มันมีความหวาน หวานแบบเนื้อแท้ เนื้อเห็ดหวานมาก ตอนนี้คือให้ เห็ดชิตาเกะ number one นะน้องนะ number one เลย จริงๆ มาต่อกันด้วย อันนี้ดีกว่า green beans ถั่วฝักยาวบ้านเรานี่เอง มาฟังเสียง คือส่วนตัวไม่ชอบถั่วฝักยาวอยู่แล้ว สั่งส้มตำก็คือจะเขี่ยถั่วฝักยาวทิ้งตลอด ถามว่ากินได้ไหม กินได้ แต่มันจะมีความกลิ่นแบบ กลิ่นถั่วฝักยาวอะ ยังมีอยู่ แต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะ ก็คือรสชาติแบบไม่ได้แย่ โอเคอยู่นะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองรส original กันดีกว่า เดี๋ยว original รส original นะทุกคน เออ โอเค เฮ้ย จะบอกว่าถุงเมื่อกี้ มีบรอกโคลีน้อยมากเราก็เลยลืมกินแต่ว่าถุงนี้มีบรอกโคลีเยอะกว่า ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านี่มาเป็นก้านเลยทุกคน มีบรอกโคลีมีเห็ดชิตาเกะน่ารักจังเลยอ่ะ มีบีทรูทมี green radish แล้วก็มี มันเหลืองที่บอก นั่นแหละก็คือ6อย่างเหมือนกันเป๊ะแค่ต่างกันที่ว่า ใส่ผงปรุงต่างกันโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองที่บรอกโคลีกันดีกว่า กูละหมั่นไส้สำเนียงจริงๆโอเค ก็ อร่อย รสชาติแบบ จืดๆ เขาเรียกอะไร จืดแล้วก็คือทิ้งเป็นปลายหวานเล็กๆแล้วก็มีแบบเค็มเล็กๆถือว่าอร่อยกินได้กินง่ายแต่ถ้าส่วนตัวชอบก็คือชอบอะไรรสจัดคนไทยเนาะมันเก่งเรื่องกินอะไรรสจัดอยู่แล้วใช่ปะล่ะ เอาจริงๆไม่ต่างกันมากอันนั้นแค่รสชาติมันจะเข้มข้นกว่ารส original ปกติ อือหือ ดีนะที่มันไม่ใช่ของจีนอันที่ แรกๆเขาฮิตที่เขากัดกันจนฟันแตกอ่ะ อันนี้คือกรอบเหมือนกันแต่ว่าไม่กรอบเวอร์เกิน เรามาลองเห็ดอีกสักรอบอยากรู้ว่าเห็ดอันนี้ก็ รสชาติจะใกล้เคียงกันไหม รสชาติใกล้เคียงกันหอมกลิ่นเห็ดออกมาเลย หอมแบบละมุนแบบว่า ขึ้นจมูกปลายจมูกพุ่งออกมาเลย ไม่ได้เวอร์นะไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยกินแบรนด์ของที่ไทยแล้วของที่นำเข้าจากจีนไง เดชะบุญได้กินของออสเตรเลียไปเลย มอคิดว่า มันสมเหตุสมผลกันนะกับ ห่อละ let's say 90 กรัม เป็นเงินไทย120 บาทตีไป120ก็ได้แต่ว่าก็คือมัน safe นะมันปลอดภัยไม่มีสารเคมีแล้วก็ไม่ได้ใส่ผงชูรสคือเป็นแบบว่า รับรองว่ากินไปก็คือจริงๆอ่ะ กูก็สารเคมีเยอะอยู่แล้วไง แต่คืออันนี้มันก็ดีเหมือนกันแบบว่าได้มีโอกาสได้ลองกินก็คือโอเคเลยถือว่าเคี้ยวด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะอ้วนไหมเนาะ เพราะว่ามันก็อบเหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะทุกคนถือว่า ดีใจที่ได้มีโอกาสมากินแล้ว ดีใจมาก ดีใจแบบตะโกนเลย ดีใจ อย่างนี้เลย <laughs> โอเค ยังไงก็ถ้าใครอยากจะให้มารีวิวอาหารหรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหนของในออสเตรเลีย ซึ่งตอนนี้ยังเที่ยวไม่ได้เนาะเพราะมันล็อกดาวน์ ก็เม้นต์กันมาได้นะครับ มีอะไรก็ติชมได้เดี๋ยวจะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆ จะพยายามอัดคลิปนะ ยังไงก็ช่วยมาแบบกดดันบ้าง เพราะว่า ไม่มีไฟเลย แบบอยากทำคลิปแต่ว่า มันแบบมันอ่อมเนาะมันอยู่ห้องเฉยๆ มันแบบไม่รู้จะเอาอะไรมานำเสนออะไรเงี้ย ยังไงก็มีอะไรก็แนะนำติชมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้ง IG Page Facebook นู่นนั่นนี่อยู่ใต้ล่างนี้ ไม่รู้เดี๋ยวจะเอาไปใส่ดู ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย